ในวันนี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ณ ห้องศรีวราโรงแรมทาวน์อินทาวน์กรุงเทพ ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์สถาบันวิชาป้องกันประเทศ ได้มีการประชุมวิชาการศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องความมั่นคงใหม่ในยุคหลังโควิด สิบเก้า พิธีเปิดการประชุมโดยผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ กล่าวรายงานโดยพลอากาศตรีภูมิใจเลขาสุนทรากร ผู้อำนวยการศึกษาศูนย์ยุทธศาสตร์สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ และได้มีการประชุมในเรื่องของความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ เรื่องความมั่นคงทางอาหาร เรื่องแรงงานนอกระบบกับความมั่นคงของประเทศ เรื่องความมั่นคงด้านสุขภาพ และเรื่องความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการขยะ โดยดร.สมไทย วงษ์เจริญ ประธานบริหาร wongpanit กรุ๊ป
ในวงษ์พาณิชย์นะครับ ขยะ หนึ่งล้านห้าแสนตันที่เก็บได้จาก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าสาขา ในปัจจุบันนี้ สี่สิบหก ปีแห่งความทรงจำที่ค่อยๆเริ่มต้น จากวันละเล็กวันละน้อย ความสามารถในการเก็บรวบรวมทรัพยากรธรรมชาติ ที่กระจัดกระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศและของโลก เข้าสู่ระบบการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ สำหรับจัดการแปรรูปให้เป็นวัตถุดิบแร่พื้นฐานสำหรับอุตสาหกรรมผู้ใช้ปลายทางในระดับนานาชาติได้สำเร็จ ก็คือมันมีตลาด การเข้าถึงการตลาด การเรียนรู้เรื่องของสามอย่าง สามสิ่ง ตั้งแต่อันที่หนึ่งชนิดของเวส อันที่สองอำนาจของโลจิสติก อันที่สามอำนาจของการตลาด อะไรคือ waste waste ทั้ง hazardous waste non-hazardous waste อันตรายและไม่อันตราย อันตรายมาก อันตรายน้อย หรืออันตรายนิดหน่อย หรือมหันตภัยในที่เราจะกำลังจะเกิดขึ้นที่เรียกว่าเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย มันมหันตภัยแท้ๆเลย ที่เกิดขึ้น ตั้งแต่หน้ากากอนามัย ตัวเจลล้างมือ ตัวที่วัดอุณหภูมิที่มาส่องกันปึ๊ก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  อันเนี้ยที่ติดไปเนี่ยครับ มันอันตรายที่สุด แล้วเราจะจัดการกับมันยังไง อีกอันหนึ่งหลายคนไปทำบ่อแร่ใต้ดิน ขุดคุ้ยก้าวร้าวทำลายทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเมามัน โลกมันจึงวิปริตอย่างทุกวันนี้ ถูกไหมล่ะครับ ถึงวันที่เราต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะหาเส้นทางการหยุดยั้งการก้าวร้าวทำลายทรัพยากรใต้เปลือกโลกได้แล้ว ก่อนที่จะเห็นทะเลทราย แถวระยองเนี่ยจะมีทรายแก้วมากๆเลย เราก็ไปขุดทรายแก้ว แถวชายฝั่ง ขนมาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยครับ มาเป่าเป็นแก้วเขาเรียกทรายซิลิก้า หรือแร่ซิลิก้า ขุดกันมาเนี่ย สองร้อยปีแล้วครับตรงนั้นน่ะ แล้วก็มาทำมาที่โรงถลุงแก้ว ใช้ความร้อนอีก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าองศา ซึ่งพลังงานเรากำลังล่อยหลอ ถึงวันที่เราต้องคิดที่หยุดยั้งการทำร้ายทรัพยากรธรรมชาติ เพราะอะไรล่ะครับ เราปล่อยให้เขาไปทิ้งขวดแก้วตามชายฝั่ง ตามเกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่า เกาะภูเก็ต เกาะสถานที่ท่องเที่ยว เวลามีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นเนี่ยมีคนทิ้งขวดแก้วเยอะเลย ถูกไหมล่ะครับ ทั้งๆที่ขวดแก้วเนี่ย สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ที่ใช้พลังงานเนี่ยแค่ร้อยกว่าองศา แต่เราก็ไม่ส่งเสริมกัน พอมองอย่างนี้เนี่ยกลายเป็นความมั่นคงไหมนะครับ มีการไปขนพลาสติก ขยะพลาสติก หรือว่าชิ้นส่วนพลาสติก เศษพลาสติกจากญี่ปุ่น อินโดนีเซีย ฝรั่งเศส หรืออเมริกา เข้ามาที่ประเทศไทยกันที่เป็นข่าวดังๆ เห็นไหมล่ะครับ แล้วก็บอกว่าโรงงานที่นี่เนี่ยไม่พอใช้ ขยะพลาสติกในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นขยะพลาสติกที่มันไม่ค่อยสวย มันสกปรก ไม่มีคุณภาพ แล้วขยะพลาสติกจากต่างประเทศเขาสวยงามมากเหลือเกิน ก็ว่ากันอย่างนี้ครับ นี่นี่เมื่อเช้านี้ได้ยินว่าข้อมูล ข้อมูลที่ออกไปเนี่ยมันเท็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจริง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ก็เริ่มเข้ามาในหู เออ อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ประเทศไทยที่เราอุตส่าห์ให้นะ มีวาระแห่งชาติในเรื่องของการจัดการขยะของท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการจัดการขยะแห่งชาติ โดยให้ห้ากระทรวงหลักเนี่ยผนึกกำลังกันโดยมีมหาดไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพ ถูกไหมล่ะครับ แล้วก็ออกออกนโยบาย สาม อาร์ ประชารัฐ ให้มีการคัดแยกขยะจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทาง อ้าว เรากำลังสนับสนุนเรื่องนี้อยู่ดีๆ แต่กำลังจะมีการอนุญาตให้นำเข้ามา เอ๊ะ แล้วมันยังไงครับ ตกลงมันยังไง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของสังคมไทยล่ะ พอขยะพลาสติกเมืองนอกเข้ามา ปั้ง ยังไม่รู้ว่านี่วันนี้เรามีภัยโควิด สิบเก้า แล้วไอ้ที่เขาฮัดเชยใส่ขวดน้ำพลาสติกเขาล่ะ เนี่ย ถูกไหมล่ะครับ ไอ้ที่เขามีอะไรก็ไม่รู้ทั้งเสลดน้ำมูกปนเปื้อนมากับขยะ ที่กำลังนำเข้ามาเนี่ย โอ้โห มันความมั่นคงชัดๆเลย ความมั่นคงแห่งชาติเลย อ้าว อย่างนี้เราจะต้องย้อนรอยกลับมาเรียนวิชา นวัตกรรมซาเล้งวิทยากันอีกสักครั้งหนึ่งดีไหม หรือวิชานวัตกรรมขยะวิทยา ขึ้นสูงไปอีกนิดหนึ่ง นวัตกรรมขยะสร้างชาติไปเลย เราอยากเห็นชาติไทยเราเป็นชาติที่สะอาด มีความมั่นคง มีความสวยสดงดงาม เราก็ต้องมาคิดทบทวนในสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในบริบทของการสร้างสังคมไทยต่างหาก
ในการนี้ ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ในฐานะหน่วยงานด้านความมั่นคง และคลังสมองของกองทัพไทย ได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว เป็นการสนับสนุนเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ พร้อมทั้งได้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายให้กับรัฐบาล กองทัพ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถนำข้อมูลการสัมมนาไปใช้ในการจัดทำกำหนดนโยบาย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมด้านความมั่นคง ในมิติต่างๆ ที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ รวมทั้งได้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายต่อผู้บังคับบัญชาชั้นสูง เพื่อนำไปขับเคลื่อนประเทศ สู่ความมั่นคงในรูปแบบใหม่หลังยุคโควิด สิบเก้า สืบไป